สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันนะคะครูสงค์ชวนทำค่ะ วันนี้ครูสงจะพามา สับหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ไผ่กิมซุงของครูสงนั่นเอง กอไม่ใหญ่ไม่มากไม่มายนะคะครูสงมีกับเขาอยู่1กอเท่านั้น แต่ครูสงก็ได้กินได้ทำเป็นอาหารตลอดเลยนะคะ ทำสดๆจากต้นเลยค่ะ วันไหนที่มีหน่อขึ้นมางามๆครูสงก็จะมาจอบหลอยนะคะ ภาษาบ้านครูสงเรียกว่าจอบหลอย ก็คือมาแอบมองว่าโตหรือยังเนาะมีกี่หน่อแล้ว พอกินหรือยัง พอไปทำอาหารหรือยัง นั่นเอง อุปกรณ์วันนี้นะคะไม่มีอะไรมากค่ะ ก็จะมีนะคะ มีเสียมนะคะ นี่เลยค่ะ มีเสียมนะคะ มีเสียม หนึ่งด้ามนะคะ แล้วก็มี มีดค่ะ มีดครัว มีดทำครัวนะคะ มีดบางแบบหนานิดนึงทำครัวนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก นี่เลยค่ะ ตะกร้าค่ะ ตะกร้านะคะ มีจอบ มีมีด มีตะกร้านะคะ แล้วครูสงก็จะพาสับหน่อไม้ สับตรงไหนบ้างเอ่ย เดี๋ยวมา สับหน่อไม้นะคะได้แล้วค่ะ ตรงสับหน่อไม้นี่เลย ได้แล้วเอาสองหน่อนี้ก็พอนะคะ โอ้หน่อนี้นะคะ นี่สับเสร็จแล้วนะคะ ใส่ตะกร้าเอาไว้ค่ะหนึ่งหน่อ นี่เลยค่ะ อวบอิ่มน่ากินน่าอร่อยนะคะ หน่อที่สองค่ะ นี่เลยค่ะ หน่อที่สองมาแล้วนะคะ สับเสร็จแล้วครูสงก็จะพาไปเลย เข้าครัวเลยค่ะไปต่อกันที่ครัวเลยนะคะ